Tá, okay. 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 ครัสบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องมัสุดิดฟุตซุ่นเนาะกายินดีตอนนี้มัสยิดสองมาแสดาคือเก่านะพี่น้องมันนี่ก็มาห้องหมอนะพี่น้องห้องหมอปากสีเนาะตอนนี้ก็มาแสดาก็อยู่ทั้งขงนะ้างห้องหมอเนาะถ้าคนเจ็บมาออกลูกเนาะฝนเจ็บท้องเจ็บท้องออกลวกเนาะพี่น้อง ทางนี้ก็จะเป็นด้านหนาห้าของมอนะพี่ทั้งหน้าของมอเนาะก็จะเป็ทางนี้ก็จะเป็นด้านหนาห้าของมอนะพี่เน,นาะทั้งหน้าของมอเนาะของมอปากเซีแฝงจัมปัสสัตเนี่ยเนาะบรรยากาศทางนาหน้าของทังหน้าของมอเนาะ บรรยากาศทั้งนางงอนะพี่น้องกะสิบประมาณนี้